ครับมาเบิ่งวิถี ชาวบ้านอีกวิถีหนึ่งครับพี่น้อง ที่อยู่หัวไหล่ไปหน้า ดำดำดำ เฮายังนี่ ครับการอยู่แบบพอเพียงแบบไทบ้านเฮา มันอยู่กันแบบใดนะครับตามท้องไร่ท้องนา สร้างบ้านสร้าง เฮียนอยู่หัวไร่ไปหน้านี่ครับ เมื่อครับพี่น้อง บักบวบ บวบหอมมาเนี่ย บวบหอมครับ ผมดูพี่น้อง งามงาม บวบหอมพุ่นนะครับหน่วยแก่หน่วยอ่อนมีเบิดครับ พุ่นครับบักพริกเพิ่น เก็บไปพริกไปขายบ่
เก็บบักพริกไปขายส่ง
ขายส่ง
เก้าบาท
เขาตลาดรับโลเท่าไหร่ ช่วงนี้
บ่รู้อันนี้เอาไปขายให้ก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้า
โอ้ขายให้ร้านก๋วยเตี๋ยว เบิ่งดูพี่น้องพริก ดกดกครับ นี่ครับคือวิถีชีวิต ไทบ้านเฮา
บ่ได้กินนั่นแหละ
ก็ได้กินได้อยาก ปลูกพริกปลูก มะเขือเขี้ย ผักอีตู ครับหรือแมงลักนี่แหละ ไปกิน เหลือกินก็เอาไปขายพี่น้อง ครับกล้วยมันก็มีแต่ว่าช่วงหน้าร้อนมันก็ แห้งแล้งแน่นะครับก็บ่ค่อยจะเกิดมาก ครับ ปลูกพริกไว้กินไว้ขาย มะเขือน้อยๆมันก็มีครับพี่น้อง มะเขือเองเนาะมะเขือขาวบ่
เยอะเพราะ
มะเขือเปราะโอ้มะเขือเปราะพี่น้อง อืม มะเขือเปราะ กินกับป่นกับแจ่ว นี่ครับ ต้นโหระพาเพิ่นก็ปลูกไว้ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาสั่งเอา ครับ ช่วงยามแล้งนี่เป็นราคานะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวมักๆครับเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งนี่สิค่อยสิขาดตลาดนะครับใบโหระพา ครับเป็นที่ต้องการของร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เอาไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยว กลิ่นหอมของแมงลักของผักอีตูครับมีหอด เอ่อ พวกนิ่มพวกผึ่งครับบ่ตอม หอม ตลาดช่วงนี้ก็ ราคาดี อยู่เด้พริก โลละเจ็ดสิบ แต่ว่าส่งหลังๆมา ก็ถึกแน่นะครับช่วงนี้หน้าแล้งก็ อาจสิราคาสูงครับพี่น้องพริก ปลูกยากน้ำหอนเนาะ หดซุมื้อบ่พริกเจ้า
โอ้ย วังหันไปว่ามันสิตาย
บ่
หดเมื่อคืนนี่
หดเมื่อคืนนี่
เออ
ใครอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนฝน มัน ตกลงมาให้อยู่ คือบ่ใส่กรรไกรตัดเอา
อืมหาบ่พอ
นี่ครับวิถีไทบ้านบ้านเฮาเป็นจั่งซี้นะครับ หาอยู่หากินหาปลูกไว้กิน ตามเรือนซานบ้านช่องอยู่แบบวิถีพอเพียง ครับ เป็นแบบอย่าง ในการดำรงชีพไว้นะครับพี่น้อง ทุกครัวเรือน ทุกพื้นที่ก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี ค่าครองชีพสูง เงินทองก็หายากยากครับพี่น้อง นี่ครับบักทกโลกก็มีครับพี่น้อง ปลูกไว้ เรื่องสมุนไพรเทั้งลวกกินกับป่นกับ หนึ่งปลาใส่หนึ่งปลาอีหยัง วิธีแบบพอเพียง ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้อง อืม ผักนั่งเลือดก็มี คามก็มี อยู่ ตามท้องไร่ท้องท้องหน้าหัวไหลไปหน้า นะครับ เอาพี่น้อง มาถ่ายทอดเรื่องเล่าวชีวิต วิถีชีวิตไทยบ้านเฮา นะครับให้ เป็นแบบอย่าง ว่าท้องไร่ท้องนาเฮา อยู่กันแบบใด นะครับ การอยู่แบบ ที่บ่มีเงินมีทองใส่อะ บางครั้งก็ได้พืชผักซุ่มนี่แหละครับพี่น้อง มีหวายก็ขายหวายครับ หวายก็ เสมอกับโลร้อย เจ็ดสิบแปดสิบ ราคาหวายก็สูงครับพี่น้อง นี่ครับ วิถีชีวิตแบบพอเพียงบ้านเฮา เอาครับพี่น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ